Jujur sesu bilang kalau
สรุป
สเต็กเกอร์
ทำอะไรอ่ะ
หน้าหีย่อล้อ
พี่กินข้าวผัดแต่พี่ซื้อสเต็กไว้ให้น้อง
อะไร อ่ะ
อยู่แล้วกระดากปากไง
กันนะ
เฮ้ยโอ้โหเดินมาแอบไอ้ชามไอ้ชาม
เขา
ไอ้ชาม
ไม่มีใครช่วยได้ทั้งนั้นเนี่ย
มันในนี่ด้วย
ไอ้ชาม
มีคนตัดลงแล้ว
หน้าหีนะไอ้พวกเนี้ยไอ้สัตว์ใครจะเคารพกูถามมาเถอะ
ไอ้ชาม
แต่ก็อย่างว่านะชีวิตวัยรุ่น
ไอ้ชาม
ชีวิตวนลูปชีวิต
เสียงใครวะน่ะ
ขอบคุณครับ
ไอ้ชาม
อะไรไอ้ชาม
ไอ้ชาม
ก็เดินเดินมาดีกว่า เดินมาเรียกใกล้ๆดีกว่า ผมว่า
เออแต่ก็เดินมาดีกว่า
แอบเรียกแอบเรียก
แล้วอ่ะกูโดนอีกแล้ว
พี่หลาพี่หน่อยพี่หลา
กูโดนอีกแล้วอ่ะไอ้ชามไอ้ชามอยู่ไหมวะ
เฮ้ยน้องน้องสนิมของพี่เสนียดดีกว่า
เป็นอะไรยี่โอ้ย
เอาตัง
เฮ้ยใครก็ได้ปอบทีว่าขอร้องลาปอบทีว่า
ปอบปอบหน่อยปอบหน่อย
กูเรียกปอบ
ร้องไห้ได้น่ารำคาญที่สุดเลย
พี่พี่เสนียดปอบสนิมเขาหน่อยดิ
ไม่ถ้าสมมติพี่เสนียดไม่ปอบพี่สถุนปอบเขาหน่อยดิ
ไม่ต้องร้องไห้
เออเอาดิเพื่อน
โอ้ยแล้วก็เงียบๆด้วยขอร้อง
เฮ้บ
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เฮ้บ
ข้าวข้าวติดคอ
บอกให้เฮ้บ
ขี้มูกมั้งขี้มูกขี้มูกลงคอเมื่อกี้ช็อตช็อตช็อตแต่ว่าขี้มูกลงคอพอดีเมื่อกี้
รักนิดหน่อย
เฮ้บ
มันเหนียวคอมันเหนียวคอเมื่อกี้
พี่นี่ช่วย
บอกให้เฮ้บ
เหนียวคอเหนียวคอ
คุกเข่าอีกรอบ ง่ายเชียร์
ร้องไห้นี่บุญเรืองไม่ช่วยนะปกติบุญเรืองบุญเรืองช่วยตัวเองอย่างเดียวเลยนะช่วงนี้
คิดดีไม่ได้เลยเฮีย
คุณต้องร้องอย่างอื่น
ใจบาปอีกแล้ว
จะช่วย
ใจบาปอีกแล้วทำไมต้องคิดในแง่ดีแง่ร้ายตลอดเลย เออ
ใจปะ
หนูเหรอ
เฮ้ยอ้าวเอียงวะ
หูคือกัน
เอียง
เออมาส่งเหล็กให้พี่บิลลี่ครับ
บิลลี่อยู่ข้างหลังครับปั่นจักรยานอยู่นะข้างหลังอ่ะเห็นปะนู่นนู่นนู่นหัวแดงน่ะนู่นนู่น
ดูเรื่องเอามือเอามือยัดปากเขาไว้ดิ
เฮ้ยเอ๊บร้องใช่ไหมคือจะร้องใช่ไหมสรุปจะร้องใช่ไหมหยุดหรือยัง
นั่งอย่างนี้ได้ไอ้เรือ
หลุดหรือยังหลุดหรือยัง
มือแปลกๆมือแปลก
ไอ้บนเรือแปลก อ้าวโอเคยังได้ตังค์กันด้วย
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ไปหมดแล้ว
ทำไมตอนนิ้วยันปากเมื่อกี้มันแปลกๆวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไม่ไม่โอเคแล้วไม่โอเคแล้ว
ลงไปลงไป ขึ้นมาขึ้นมาแล้วพอแล้ว
สัตว์นัวเพื่อนกู
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเฮ้ยใจเย็นเพื่อนเลยครับโทษทีคนรักเยอะช่วงนี้
ใครอ่ะ
หนูโดนรังแก
ใครอ่ะคนนี้
ทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์
เป็นอย่างไง
ไม่ใช่หมายถึงเสื้อฟ้า คนนี้คนนี้ไม่อยากรู้จัก
ทำอะไรเจ้าเลยขา
เล่นน้ำลาย
ไม่ทำอะไร
เล่นน้ำลายด้วยสกปรกเลยสกปรกเหมือนพี่ผมเลย
ถ้าเล่นน้ำลายน้องพี่ชอบเลยนะ
เป็น สกปรกพี่ผมชอบเลย
เอาข้างไหนเนาะ
ที่หนึ่งจังเลย
นี่
ถึงจ้าแต่ช่วงนี้พี่ทำงานนะกลับมาขายยาละ
เขาเรียก
น้ำลายเยอะนะน้องผมน้องผมแลกลิ้นน้ำลายน้ำลายพันหมดนะ
เห็นหัวแล้วหิวบะหมี่
นี่คุย
มีคนเรียกเคสไหมคะ
เฮ้ย
ผม
ชื่ออะไรอ่ะ
หัวใจอยู่ครับตอนเนี้ย
ชื่ออะไรอ่ะ
น้ำผึ้งค่ะ
ไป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 หลบ
คุณซ่อมรถได้แล้วคุณซ่อมหัวใจได้ไหมครับ
หลบเลย
เอ้ยอย่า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 ยุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งได้โปรดอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งได้โปรดนะนะอย่าอย่า
เดี๋ยวพี่หมูหมีภูกระทืบ
เดี๋ยวโดน
พูดสั้นๆผมพูดแค่
เดี๋ยวโดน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 
มินิเบาะนุ่มแค่นั้น
เดี๋ยวโดน
ไม่มีใครเรียกเคสเหรอคะ
มีนี่ก่อน
โอ้ถ้ามาขนาดนี้เอาผมเรียกให้ครับนู่นนู่นนู่นเอาโควิดก็ได้ครับ
เดี๋ยวรู้จักสวนโนของจริง
โอ้โห
เขาแวะมาหานะเฉยๆหรือเปล่า
มึงแค่ทางด่วน แต่พี่กูว่า easy pass เข้าใจป่ะไอเรื่อง
ไม่แป๊บนึงนะเฮียลืมเลยเออพี่เรียกอยู่อ่ะผมเรียกอยู่
ครับ
แป๊บนึงนะ
วันนี้ช่างยิ้มหรือยัง
ยิ้มแล้วฮะ
โอเคยิ้มแล้ว
รูดปืดรูดปืด
สามเก้าแปดค่ะ
ไม่ใช่รถผม
เรียกอะไรครับ
อ้าวรถใครอ่ะ แล้วน้ำผึ้งเก็บตังค์ที่ใครคะ
เออแป๊บนึงให้ผิดครับเฮียมีปัญหาอย่าอย่าไปหยอด
สามศูนย์เจ็ดครับ
ได้ของคืนครบแล้ว
ถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่อ่ะอย่าไปหยอดช่างคนนี้
ไปสักข้อหนึ่งได้ไหม
ครับผม
ครับใช่
บุญเรือง
ทำไม
อย่าไปหยอดช่างคนนี้
ผมไม่ได้หยอด ผมจะบอกว่ายิ้มละห้าร้อย
ว่าการละครั้ง
อืมอย่าเก็บตังค์เลยเชื่อพี่
บุญเรืองไว้ผมทรง
ทำไมอะพี่
แล้วมึงยิ้มยัง
ยัง
เลขเลข
เดี๋ยวได้
ยิ้มแล้วครับ
เอามาห้าร้อยดิ
ฮะ
ไม่ไม่
สามสี่สอง
เมื่อก่อนบุญเรืองไม่ได้ไว้ทรงนี้นี่
มีสามร้อย
จำได้ไหม
อ๋อมันต้องติดที่สองร้อย
เคยจะไป
โอเค
จักรยานไหน
อ่ะสามสี่สอง
เดี๋ยวผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับโอเคติดสองร้อยนะ
โอเคพี่
เหี้ย
เป็นสเปิร์มเป็นสเปิร์มให้เขาได้ไหม
อ่ะถามแค่นี้
สนิมเหรอเอ้ยสปริงเหรอ
ฮะ What's up
นี่สปริง เป็นหวานใจของสเปิร์ม
ที่จริงบุญเรืองไว้ทรงนี้มันนานแล้ว
ใครคือสเปิร์มก่อน
นี่ไงหัวเหลือง
แป๊บนึงนะครับเออ
เป็นสเปิร์มที่
ทำอะไรวะอ๋อเออพี่จ่ายเที่ยวนี้มีแข่งบุรี
มันพร้อมจะชอนชัยทุกผนัง เอา
เขาวิ่งหนีเลยเขาวิ่งหนี
ใช่ป่ะแข่งวันนี้ป่ะวะ ฮัลโหลพี่ชาย พี่ชายไอ้รถรถพี่มีใครโอนยังอ่ะ
เอ๊ะทำไมเจ้าตัวแสบยังมาวะ
เขาจ้าง
ยังนะโอเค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 เดี๋ยวโทรเรียกบอกน้องลูกผมเองโอเคครับพี่
ระหว่างเงินสามหมื่นกล่องดำห้ากล่องเลือกอะไรดีวะ
จุ๊บ
กล่องดำดีกว่า
กล่องดำ
ให้คนอื่น
อ่า
กล่องดำให้คนอื่นดีกว่า
กล่องดำแล้วให้กู
ใช่
ไม่มึงไม่อยากได้ไม้เหรอ
อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันแค่ห้าที
ไม่ได้เลยนี้เดี๋ยว
เออแต่มันแค่
เดี๋ยวบอกว่าใช้
ถ้าไปเทียบเป็นของตีนี่เยอะมากเลยนะ
กรรมสิทธิ์
อ่ะอันนี้ใคร
ว่าไงครับ
อืม
ผมหาพี่ไม่เจอว่ะ
คือพี่ผมต้องไปลบนะเข้าใจก่อน
ลบลบ
ใช่ไหนวะ
หนิมเพื่อนกูนั่งด้วยดิ
ไหนวะ ไหนวะไหนวะม่วง
ไอ้เต้พี่ฝากร่างพี่แบบ